มาพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเช้ากันตูดลงไปเนี่ยพ่อ ผ้าขาวห้ามตูดลงไปลูกย่อตูดลงไปวางหลุมนะย่อที่ขาวออก จะได้กินหลายคนมันจะบ่เบิดกัน
เอาบ่
เออ
มา
มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน
อ้าวเคยพอเลย
เฮ็ดโพด
สวัสดีพี่น้อง
มาเลย
กินข้าวกันเด้อ
ใจเอ้ย
หวังว่าพอดูหายความเพชรนะ
สบายดีจ้าพี่น้องเอามาที่ทางที่ขาวใหญ่นะ ที่ขาวใหญ่นะมาพี่ลูก
พี่พี่ มันดูแล้วนะ พี่ลูกเฮ้ย
มันฮอต
เจ้าก็ดื้อ
มาเด้อแม่
บ่มอดบ่น่าไป
มาว่าแต่ต้องลงไหวแล้วลงมาเออ
มันฮอตเด้อ
แล้วก็หมากเฮ็ดเพื่องบ่หรอก
มันบริเวณแห้งกันดา ฮอตเด้อ มันสิปากโป่งจ้า
ยุบของน้ำอร่อยกว่าตำถั่ว
เอามาปิดติ๊บค่ะ กราบสบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
มันเป็นต่อจะยุบบ่ได้ มะเขือมันง่าย
ว้า
อ้
ว
จุดที่ปากเลยสิฮะ
า โอ้ต
เห็ดตัวเดียว
มามา มามา
อืม
เวลาคือบอกกินข้าวเลยนะ น้ำไป
สิบูดอยู่ว่าเนาะ
พาเด้อมันยังห่อนมันยังห่อนอยู่
มันเผ็ดนะฮะ
เข้ามาโลดเข้ามาโลด
น้ำไม่นะแม่
อืมอืม
เขาพี่เขาชื่อนั่นล่ะ เอานี่เยี่ยมผิด
อืม อร่อยตำหมักถั่ว แซ่บ
อร่อยป่ะ
แซ่บ
แต่พัดอีเมลพัดกินมาคือดีบ่ได้วะ
ได้ทั้งคนละ
โอ้จะผูกก็ส่งได้เลย
อืมอืม
เจาะประจำมันจอน
เอาหมอนะครับ หมอแกงเห็ด
ที่ขายเว้ยเนาะ
กินกับเฮ็ดเปลือง มาเฮ็ดเปลือง
ว่าเดี๋ยวที่ดูเขา
ฮึ
อืม
กินแต่นม
อืม
แต่น้องมีหมูเด็ก เอา
ตักเอาเบิดเลยจะได้กินน้ำล้างกับกินแนวใหม่ มันลา
อะไร ใบน้ำมันไม่ใช่ป่ะ
ว้าว
ไหนปีเอง
ไปแล้ว
เดี๋ยวขี่ปลาทูจะขี่ปลาทูป่ะ
อืม
ตัวมันยังเบ็ดอยู่เนาะ
แล้วไปอีกมันอืม เออ จริงเหรอ
มีหนังคือผู้ชาย
นั่นก็ป่า
อ๋อเมนอันนี้เนาะ
อืม
เดิม มันคือเมนคือไฟตะเกียงเลยนะ
โอ้ย เผ็ดบอก
ก็ใช่ป่ะ
น้ำนะ
อืมอืม
มันเผ็ดอยู่
มีเยอะฮะ
อืม เอาจะก่อนมันจะเอามา เอ้ย เอา เสือเปียกย่างเอา เพชรแต่ยังกินอีกอยู่เฮ้ย มันเสียไปได้อีกหมดดิ
เพชรแต่ร้อยมันคือบ่กินข้าวเนี่ยมันบ่ออกฮอดท้องบ่ หึ
กิน
อืมกิน สุกบานผักเบื่อ
ไปซบมูดิ
มันต้มมีมันกิน มีน้ำซ้ายอ่ะ
มันจะต้มซับ
มันหมักกิน
อืม
ไม่ได้จังตกมัน
ที่ขาเราต้มเรื่องเรา
เห็ดกระกล่องมามาพี่
หมอมาพี่นะก็อีส่งไป
เจ้าหน้าที่เราทำ
เจ็ดนาที
ขายไปเรื่องนะ มาเบิกปลาถูกหมดแล้ว
อืม แปดนาทีเนี่ย
สิบนาที
ตัวนี้ก็สิบตัวนี้ก็เก้า
กินอย่าเห็ดห้องแม่แล้วลูกป้ามแล้ว
มากินข้าวพี่ครับ
ช่วยอิ่มเลย
น่าจะเบิ่งปลาทู
ไม่แล้ว
จะเบิ่งปลาทู
ประตูคอหัก
ปลาทูกูเนี่ยปลาทูกูเนี่ยรุ่น รุ่นเกลือโอ้
เอาเกลือข้าหรือบ่
ว่ามันจะนัว
มะขาม
บอกมันบ่นัว
เอาออก อืม
บ่ซะละ
ต้มมีไม่กินวะ
อิ่มเลย
ปลาต้มมีลูก
ต้มมือมัน
ต้มมีน้ำใจยังไงเนาะ
อืม
มันดิบ
แมว แมว นี่คืออาหารเช้าพี่น้อง
น้ำโอ่งเขาในตู้ไปเอาไป ว่าไง
พวกแหล่ที่
น้อย
มึงเอาไปเสื่องไว้มึงเสื่องไว้ใส่สวรรค์ มึงเอาแหลนไปเสื่องนั่นนะ
นั่นน่ะเนาะ
เชื่องนอกเมื่อเขาอยู่บ่
เอาเข้า มือมือ
ใครกินข้าวนี่ดิ
มือคืนมือคืนนี่เขายังเห็นอยู่ของเฮานะ
อ่าพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้า
เมื่อคืนนี้เขาก็กิน